นี่พี่น็อต พรุ่งนี้เพื่อนผมมากินข้าวที่บ้านนะครับ ผมสั่งอาหารทะเลไว้เรียบร้อยแล้ว มีทั้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ ปูอลาสก้า ปิงทะเล หอยเป๋าฮื้อ แล้วก็ยังมีกุ้งลายเสืออีก ยังไงพรุ่งนี้ผมฝากพี่ไปเอาให้ผมทีนะครับ แล้วพี่เตรียมเงินไปด้วยนะครับ เพราะผมบอกเจ้าของร้านไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าผมจะจ่ายเงินตอนที่ผมไปรับของ ยังไงก็เตรียมเงินไปให้พอนะครับ เพราะถ้าไม่พอเนี่ย ผมเสียหน้าแย่เลย
ทีม คือพี่ต้องขอโทษด้วยนะ พรุ่งนี้พี่ต้องกลับบ้านที่ต่างจังหวัดอ่ะ มันเป็นวันเกิดแม่พี่เอง พี่จำเป็นต้องกลับบ้านจริงๆนะ ส่วนอาหารพรุ่งนี้พวกแกก็จัดการเอาเองเลยนะ ถ้าพวกแกไม่สะดวกเนี่ย ก็พาเพื่อนไปกินอาหารที่หน้าหมู่บ้านก็ได้นะ มันเป็นร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดเปิดอยู่อ่ะ อร่อยมากเลยนะ
โอ้โห พี่ มันจะเป็นแบบนั้นได้ไง ผมจะพาเพื่อนคนสำคัญสำคัญเนี่ยไปกินข้าวนอกบ้านได้ไง อีกอย่างเนี่ยการพาเพื่อนมากินข้าวที่บ้านเนี่ย มันดูจริงใจกว่าเยอะเลย ไอ้บุฟเฟ่ธรรมดาธรรมดานั่นน่ะ มันจะเหมาะกับแขกคนสำคัญได้ยังไง อีกอย่างนะครับ เพื่อนที่ผมชวนมารอบเนี้ยโอ้โหผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นคนรวยมาก ถ้าผมตีสนิทกับพวกมันได้เนี่ย ผมบอกเลย การงานผมเนี่ยไปได้ไกลมากแน่นอน ผมถึงต้องลงทุนขนาดนี้ไง ผมขอร้องแหละ ยังไงไปเอาให้ผมหน่อย
นี่ตาน็อต ตาทีมเขาเพิ่งขอร้องแกครั้งแรก แกก็จะปฏิเสธเขาแล้วเหรอ แกจะกลับบ้านน่ะ แกจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ หรือไม่ แกก็รีบตื่นเช้าไปทำอาหารให้มันเสร็จ แล้วแกก็ค่อยกลับบ้านตอนกลางวัน ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ แล้วอีกอย่าง แกก็กลับบ้านของตัวเอง แกจะไปช้าไปเร็ว ก็ไม่เห็นเป็นอะไรสักหน่อย แกก็ทำอาหารเก่ง แถมยังได้ใบรับรองเชฟมาด้วย แต่น็อตงานเนี้ยมันเป็นงานสำคัญมากเลยนะ
จริงพี่น็อต ที่แม่พูดเนี่ย ถูกมากเลยนะ เพื่อนมากินข้าวรอบที่แล้วอ่ะเพื่อนมันยังชมไม่หยุดเลย ว่าอาหารฝีมือพี่อ่ะมันอร่อยมาก นี่มันโทรมาหาผมทุกวันเลยนะ ว่าอยากมากินข้าวฝีมือพี่อีก แต่ว่าเพื่อนรอบเนี้ย เป็นเพื่อนที่สำคัญมากเลยนะ ยังไงผมฝากให้พี่เนี่ยทำอาหารให้พวกมันกินหน่อยได้ไหม
ก็ได้ครับ ในเมื่อทุกคนเนี่ยขอร้องผมขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ผมไปเอาอาหารทะเลมาให้ก็ได้ครับ แต่แม่กับทีมครับ ไอ อาหารทะเลกับค่าซีฟู้ดพวกเนี้ยช่วยผมออกคนละครึ่งได้ไหมครับ ยังไงพวกเขาก็เป็นเพื่อนของทีม จะให้ผมออกคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอครับ
นี่ตาน็อตเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ แกออกแค่นิดหน่อยแค่เนี้ย มันจะเป็นอะไรไป แค่เงินแค่เนี้ยแกจะมาคิดมากทำไม แบบเนี้ยมันจะเป็นลูกเขยที่ดีได้ยังไง อีกอย่างแกก็ทำงานหาเงินได้ต้องเยอะแยะ ส่วนฉันก็เป็นแค่คนแก่ ไม่มีรายได้ หาเงินไม่ได้เลย ยังไม่เคยขอเงินเดือนจากแกเลย แกก็ควรที่จะพอใจนะ จริงๆ แล้ว ฉันก็เป็นแม่ยายของแก ฉันก็ควรที่จะดูแลเรื่องการเงินในครอบครัวและแกกับตองอ่ะก็หาเงินได้ต้องเยอะแยะแกก็ควรที่จะมาแบ่งให้ฉันใช้บ้างฉันน่ะยังไม่ยุ่งกับแกเลยแกก็ควรที่จะขอบใจฉันนะ เออแต่ทีมงั้นแกก็โอนเงินไปให้พี่เขยของแกสัก500เดี๋ยวพี่เขยของแกจะรู้สึกว่าพวกเราอ่ะเอาเปรียบเขา นี่ตาทีมตาทีมต้องจำไว้เลยนะลูก ถ้าทีมอ่ะไปบ้านพ่อตาแม่ยายทีมอย่าเอานิสัยของพี่เขยแกมาใช้นะ ยังไงอ่ะเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันเราก็ควรที่จะช่วยเหลือกันสิ
แม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเนี่ยไม่ขี้งกเหมือนพี่น็อตแน่นอน แม่ เพื่อนที่ผมชวนมารอบเนี้ยผมบอกเลยแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับบ้านมันรวยมากรายได้ขั้นต่ำเนี่ย10 ล้านเลยครับแม่และถ้าผมตีสนิทกับพวกมันได้เนี่ย อนาคตของผมเนี่ยสดใสแน่นอนครับ และตอนนั้นเนี่ยคงมีสาวๆเข้ามาหาผมไม่หยุดแน่นอนแม่รอดูนะครับผมจะพาแม่เนี่ยไปใช้ชีวิตหรูหราเองครั้งเนี้ยผมวางแผนไว้เยอะมากพวกมันต้องประทับใจแน่นอนแม่
ดีมากลูกชายของแม่ลูกชายของแม่ต้องมีอนาคตที่ดีมากๆและเพื่อนของลูกอ่ะก็มีอนาคตกันทั้งนั้นนี่ตาน็อต แกได้ยินแล้วใช่ไหมงั้นแกก็ต้องฟังให้ดีนะ พรุ่งนี้แกต้องรีบจัดงานให้มันออกมาดีที่สุดเพราะงานเนี้ยมันสำคัญมากเลยนะห้ามล้มเหลวเด็ดขาดและแก ก็ห้ามทำให้พวกเราผิดหวังเด็ดขาด
ฟังแม่ยายกับทีมพูดแล้วหงุดหงิดชะมัด ปกติก็ใช้งานเราเหมือนเป็นคนรับใช้ นี่ยังจะมาบังคับไม่ให้เรากลับไปหาแม่ตัวเองในวันเกิดอีก แถมยังมาดูถูกเราต่อหน้าอีก พอกันทีคราวนี้ฉันจะไม่ยอมอีกแล้ว ก็ได้ครับแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดการให้เรียบร้อยเลยครับ แม่รอดูได้เลยครับ
พี่น็อต นี่พี่ยังกล้ากลับมาบ้านหลังนี้อีกเหรอผมให้พี่ไปเอาอาหารซีฟู้ดอะแต่พี่ก็หายไปเลย นี่พี่ไปจับปลากลางมหาสมุทรหรือไง พี่รู้ไหม วันนี้เนี่ยผมต้องเสียหน้าขนาดไหนเพื่อนมันมองผมว่าผมเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบผมอยากจะมุดแผ่นดินหนีไปเลยอะการที่พี่ทำแบบนี้ มันเหมือนกับต่อยหน้าผมเลยนะ และผมเนี่ยจะไปคบกับพวกนั้นต่อได้ไง พี่รู้ไหมตอนนี้มันประกาศแล้วนะว่ามันจะตัดขาดกับผม พี่จะทำอนาคตผมพัง พี่จงใจแกล้งผมใช่ไหม ฮะ
น็อต วันนี้แกทำอะไรของแก เมื่อวานน่ะฉันก็กำชับแกต้องหลายรอบไม่ใช่หรอแต่แกกลับหายหัวไปทั้งวันดูสิพวกเขาโกรธพวกเรากันหมดแล้วและสั่งอาหารมาให้เขากินเขาก็บอกว่าอาหารมันแย่แล้วก็ว่าพวกเราไม่มีความจริงใจเลยถึงกับประกาศว่าจะไม่ให้แต่ทีมไปคบกับพวกเขา และยังบอกอีกว่าถ้าเจอทีมที่ไหนทำเป็นไม่รู้จักแกทำอะไรลงไปแกทำให้ฉันโมโหจะตายอยู่แล้ว
พวกคุณสองคนนะ เห็นผมเป็นแค่คนรับใช้ไม่เคยให้ความเคารพผมเลยสักนิด โดยเฉพาะแกทีม วันๆแกไม่ทำอะไรเลยเอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆดื่มเที่ยวกินแถมมาขอเงินพี่เป็นประจำเลย นี่คราวเนี้ย อยากจะเลี้ยงเพื่อนทั้งทีแต่กลับมาให้พี่เป็นคนจ่ายเงินงั้นเหรอแถมยังให้พี่เนี่ยเป็นคนทำอาหารให้กินอีกแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนถ้าแกอยากจะเลี้ยงเพื่อนจริงๆอ่ะแกควรแสดงความจริงใจออกมาสักนิดนึงถ้าแน่จริงเนี่ยแกก็ไปซื้อของมาสิแล้วก็ทำกินเองไปเลยไม่ใช่มาใช้พี่แบบนี้วันนี้พี่แค่อยากจะสอนแกให้แกจัดการด้วยตัวของแกเอง แทนที่แกจะมาโกรธพี่เนี่ยแกควรจะขอบคุณพี่ด้วยซ้ำ
แกอย่ามาหัวเราะเยาะฉันเลยเดี๋ยวแกก็จะหัวเราะเยาะฉันไม่ได้นานหรอกเดี๋ยวยีตองมันก็จะกลับมาแล้วถ้ายีตองมันกลับมาฉันจะให้มันจัดการแก แกทำแผนของทีมเสียหายหมดแกต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เราด้วยฉันน่ะไม่ได้เอาอะไรจากแกเยอะหรอกก็แค่150,000เอง ถือว่าเป็นการชดใช้ให้ทีมเขาพาเพื่อนไปกินที่ห้องอาหาร5 ดาวเพื่อกู้หน้าเขาคืนมาถ้าแกให้เงินมาเรื่องมันก็จบแต่ถ้าแกไม่ให้ ฉันจะจัดการแกเอง
ใช่ครับแม่ แล้วพี่เองอ่ะหนีปัญหาได้ไม่พ้นหรอกพี่เลี่ยงวันนี้ไปได้อ่ะพี่ก็เลี่ยงไปได้ไม่ตลอดหรอก พี่ต้องให้เงินผม150,000 บาท ผมจะเอาไปเลี้ยงเพื่อนที่ร้านริมแม่น้ำเจ้าพระยากู้คืนศักดิ์ศรีของผม
พวกคุณสองคนเนี่ยเห็นผมเป็นมหาเศรษฐีหรือไงครับอ้าปากทีนึงเนี่ยก็มาขอเงินผม150,000เนี่ยนะ พวกคุณรู้ไหมว่าเงินเยอะขนาดนั้นน่ะมันกินอาหารซีฟู้ดได้กี่มื้อฝันกลางวันอยู่หรือเปล่าครับ ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะเงินแม้แต่บาทเดียวผมก็จะไม่ให้
อ้าว พี่น็อต ทำไมพี่กลับมาเร็วจังอะคะ วันเนี้ยตองยุ่งมากเลยอะค่ะตองก็เลยไม่ได้ไปงานวันเกิดแม่พี่เลยอะ พี่ว่าแม่เขาจะโกรธตองไหมคะ
โกรธอะไรล่ะ ตองเป็นคนดีขนาดนี้แม่พี่ไม่มีทางโกรธตองหรอกนะ ถึงแม้ว่าตองเนี่ย จะไม่ได้ไปงานในวันเกิดแม่พี่แต่ตองก็ให้ซองแดงแม่พี่ตั้ง50,000เลยนะแม่พี่ดีใจแทบตายเลยกอดตองไม่ลงหรอก
ตอง แกทำไมให้เงินเยอะขนาดนั้น แกให้แม่ผัวแกไปต้อง50,000เลยเหรอ หืมมันเกินไปไหมแค่วันเกิดแค่เนี้ยแกให้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเถอะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่วันเนี้ยแกต้องจัดการสามีของแกให้ฉัน เพราะเขาทำงานของทีมพังหมดเลยแกต้องให้สามีของแกจ่ายค่าชดเชยให้ทีม150,000
อะไรนะคะ150,000เลยเหรอคะ เงินอะไรคะแม่ทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะคะแล้วเราจะเอาจากไหนไปให้แม่คะ แม่ วันนี้วันเกิดแม่พี่น็อตเขานะคะแม่กับทีมทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
พี่ตอง ทำไมพี่เข้าข้างคนนอกแบบนี้อ่ะ ก็พี่น็อตเขาทำงานของผมพังเขาก็ต้องชดใช้ผมแบบเนี้ยมันน้อยเกินไปด้วยซ้ำ
ทีมเมื่อไหร่แกจะเลิกโลภมากสักทีฮะแล้วไอ้งานเลี้ยงแกเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับพี่น็อตเขาด้วย แกกับแม่อยู่ที่นี่เนี่ยแกควรจะทำตัวให้มันสงบสุขสิไม่ใช่แบบนี้นี่อะไรฮะวันๆหาแต่เรื่องให้ฉัน ขูดรีดขูดเนื้อเอาเงินฉันกับพี่น็อตตลอดถ้าแกกับแม่จะอยู่แล้วเป็นแบบนี้เนี่ยฉันว่าแกกลับไปอยู่บ้านนอกกันเถอะโดยเฉพาะแกนะทีม แกอยู่ที่นี่มาเท่าไหร่ละหลายเดือนแล้วนะแกยังไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างเลยอะวันๆไม่หางานทำเลยเที่ยวเล่นไปวันๆนี่ ล่าสุดแกถึงขนาดมาไถเงินเขาแล้วเหรอ ฉันว่าถ้าแกเป็นแบบนี้นะแกไปเก็บของแล้วออกจากบ้านฉันไปเลย
นี่ตองแกกล้าไล่น้องกับแม่ออกจากบ้านเลยเหรอแกมันบ้าไปแล้ว
ไม่บ้ายังไงไหวคะแม่ก็แม่กับทีมเป็นกันแบบเนี้ยตองก็เลยต้องบ้าไงคะพอกันทีค่ะ ไปเก็บของกันเลยนะคะถ้าไม่ไปเก็บตอนเนี้ยตองจะไม่ให้เก็บแม้แต่ของสักชิ้นเดียวเลยด้วยออกไปเลยนะคะเก็บของแล้วรีบออกไปเลย
เออได้ พี่จำไว้เลยนะพี่ทำกับผมแบบเนี้ยผมเอาคืนพี่แน่นอน
ทีมรอแม่ด้วยสิลูกทีม
พี่ขอบคุณตองมากเลยนะที่ตองคอยอยู่เคียงข้างพี่อะ วันนี้เป็นไงบ้างทำงานเลิกงานมาเหนื่อยไหม
จะขอบคุณทำไมล่ะคะ ตองก็ต้องอยู่เคียงข้างพี่อยู่แล้วสิ วันนี้ไม่เหนื่อยหรอกค่ะพี่นั่นแหละต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอก ป่ะเดี๋ยววันนี้พี่จะโชว์ฝีมือทำอาหารซีฟู้ดให้ตองกินเอง
ค่ะ จงเป็นเสาหลักให้กับตัวเองไม่ใช่คิดแต่จะพึ่งพาครอบครัวไปตลอดชีวิต